ทาเสร็จ ย่างเสร็จแล้วก็ทาดีลงไปนะครับ กลับเสร็จแล้วก็ทาดีลงไป อ๋อตะไคร้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
นี่ดีเป็ดโอ้โหเยอะเลยเนี่ยกี่ตัวเนี่ย ใช่ไหม
ยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบตัวได้ทั้งเนี่ยเหรอ
ครับผม
วิธีการก็คือย่างเสร็จนี่เป็นหัวทาดีก็ต้องย่างเสร็จแล้วดีมาทาหัวนะไม่ได้ทาทั้งตัวนะครับ ทาเฉพาะหัวมัน
แล้วแต่คนจะชอบ แล้วแต่คนสั่ง
เป็ดก็ทาได้ใช่ไหม
พอแล้ว
อ๋อ หอมจริงๆเลยพี่
เลยไอ้วุ่นเอาไปแหละน้องเอานี่ไปเยี่ยมกันเอา เลยไอ้วุ่นไปเอาเอาไปเออไปเฝ้ามาเด้อ ออกไอ้วุ่น
สองตัวใช่ไหม
เอาไปเลยอ่ะ
เออมาบ้านไปเลยดูผักกันแล้วอะไรด้วย
ตัวหนึ่งเลยแม่โอ้โห
ไอ้เนี่ยครับ
เออ
เดี๋ยว เบิ่งไก่เครื่องติดๆเนี่ย
เออ ขายเครื่องแห้งนะ
เจ้าจ่ายสิ
เนี่ย
น่ากินมาก อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องหนึ่งก็ห้าพันกีบ
เก้าห้าพันกีบก็ประมาณ ร้อยบาท กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำซุปให้ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเลือดเป็ด อันนี้เลือดเป็ดนี่ตกจานละยี่สิบบาทสามบาท คนนี้เขาสั่งไก่กับเลือดเป็ด เลือดเป็ดนี่เป็นยำกินสดๆเลยใช่ไหมฮะ แล้วข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ เราเองก็ยังไม่ได้สั่งกินนะเราถ่ายไปเรื่อยๆก่อน อันนี้พี่ให้ผมมาลองชิมนะฮะเรายังไม่ได้สั่งกินตอนนี้เราลองชิมดูก่อน อืม
เป็ดของใครเป็ด
อืม อืม
เป็ดสองกล่อง
เขาหมักไว้เนื้อนุ่ม หมักประมาณสามชั่วโมง อืมรสชาติดี มันออกนุ่มฮะ กรอบๆด้วย ย่างให้ดี อืม อร่อยครับ มันอยู่กระเรียวกรอบ อืม อย่าลืมครับ มาที่ houay xai แขวงบ่อแก้วข้ามทางเชียงของอย่าลืมมากิน ไก่ เอ้ย เป็ดย่าง ร้านของเขาชื่อร้านอะไรนะ ลืมทุกทีเลย โค้งแว็บ ร้านโค้งแว็บนะครับ รับประกันความอร่อย